วันนี้นะคะเรียกได้ว่าหลายๆท่านนะคะก็เดินทางกลับภูมิลำเนากันอย่างคึกคักเลยทีเดียวนะคะหลังจากเมื่อวานนี้ก็เริ่มมีบางส่วนนะคะได้ทยอยกลับกันแล้วนะคะในส่วนของการจราจรบริเวณถนนมิตรภาพนะคะซึ่งถือว่าเป็นถนนที่มุ่งหน้าเป็นประตูสู่ภาคอีสานนะคะโดยเฉพาะที่อำเภอปากช่องก็คึกคักเช่นเดียวกันนะคะในส่วนของวันนี้ค่ะทางผบ.ตร.นะคะท่านก็ได้ลงพื้นที่ค่ะไปตรวจสภาพการจราจรนะคะบริเวณถนนมิตรภาพและก็บริเวณมอเตอร์เวย์ค่ะ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะได้เดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์เพื่อตรวจสภาพการจราจรบนถนนมิตรภาพและมอเตอร์เวย์ M6 บางปะอินนครราชสีมาหลังจากมีการเปิดใช้นะคะ จากนั้นทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะได้มาลงเฮลิคอปเตอร์ที่บริเวณจุดทางลงมอเตอร์เวย์ M6 ถนนบายพาสเลี่ยงเมืองนครราชสีมาก่อนที่จะมีการเข้าพบปะพูดคุยกับหน่วยงานที่รับผิดชอบในการอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ พร้อมกับมอบนโยบายให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ในเรื่องของการดูแลการจราจรอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนโดยเน้นไปที่การบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นรวมไปถึงการว่ากล่าวตักเตือนผู้กระทำผิดกฎหมายจราจร พร้อมกับขอความร่วมมือหน่วยงานในจังหวัดนครราชสีมาในเรื่องของการตั้งด่านชุมชนค่ะเพื่อป้องปรามชาวบ้านที่อาจดื่มแอลกอฮอล์และมาเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน จากนั้นนะคะทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะได้มีการมอบสิ่งของให้กับหน่วยงานในพื้นที่ที่ตั้งจุดบริการประชาชนในพื้นที่บริเวณดังกล่าวเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำงานด้วย ทั้งนี้นะคะขณะที่สภาพการจราจรบริเวณถนนบายพาสเลี่ยงเมืองนครราชสีมานั้นนะคะก็พบว่ายังคงมีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาทางภาคอีสานอย่างต่อเนื่องค่ะจนทำให้มีปริมาณรถบนถนนบายพาสเนี่ยมีมากนะคะจนทำให้เกิดการชะลอตัวในบางช่วงค่ะซึ่งคาดว่าการจราจรบนถนนมิตรภาพมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครราชสีมานั้นน่าจะมีปริมาณรถเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากในช่วงค่ำของวันนี้ค่ะ